อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
หนึ่งยกไม้ยกมือไปไหนบ้างครับเอาละครับโชคดีครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำคู่กับเสียโชเหนือ ไวโอมิงเป็นตัวที่สามลุยเซียนาที่สี่ อัคราเดชที่ห้าต่อไปเป็นไฟอิงเฟเบิล ที่โค้งไปสามแบ็คเพิร์นเป็นตัวนำเสียโชเหนือเป็นตัวที่สองลุยเซียนาที่สาม ไวโอมิงที่สี่ไฟอิงเฟเบิลที่ห้าต่อเป็นอัคราเดช น้องดารดา ที่โค้งไปสองออกทางตรง แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำเสียโชเหนือเป็นตัวที่สอง ลุยเซียนาที่สามไฟอิงเฟเบิลที่สี่ ขณะที่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำที่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำเสียโชเหนือเป็นตัวที่สองลุยเซียนาที่สาม นี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำ นี่แบ็คเพิร์นนี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำไฟอิงเฟเบิลเป็นตัวที่สอง นี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำไฟอิงเฟเบิลเป็นตัวที่สอง ลุยเซียนาที่สาม อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
นี่หมายเลขหกเก้าบาทนะครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ ทิวดอกเกเป็นตัวนำแบ็คเพิร์นเป็นตัวที่สองเสียโชเหนือที่สาม ลุยเซียนาที่สี่ซีเพิร์นที่ห้า ขณะนี้ทิวดอเกเป็นตัวนำคู่กับแบ็คเพิร์น ลุยเซียนาเป็นตัวที่สามเสียโชเหนือที่สี่ ไฟอิงเฟเบิลที่ห้า ต่อไปเป็นซีเพิร์นเซอิโซ ที่โค้งไปสามทิวดอเกเป็นตัวนำคู่กับแบ็คเพิร์น ลุยเซียนาเป็นตัวที่สาม สี่เสียโชเหนือที่สี่ไฟอิงเฟเบิลที่ห้า ต่อไปเป็นเซอิโซซีเพิร์น ที่โค้งไปสองออกทางตรง แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำคู่กับดิวดอเก ไฟอิงเฟเบิลเป็นตัวที่สาม นี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำดิวดอเกเป็นตัวที่สอง ลุยเซียนาที่สามไฟอิงเฟเบิลที่สี่ นี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำนี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำไฟอิงเฟเบิลเป็นตัวที่สอง นี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำลุยเซียนาเริ่มแรงมาทางนอกกับไฟอิงเฟเบิล นี่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำไฟอิงเฟเบิลเริ่มแรงมาทางนอกเป็นตัวนำคู่กับแบ็คเพิร์น อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
กรรมการปล่อยมาแล้วมา
โชคดีครับเป็นที่กรรมการปล่อยม้านะครับ
ออกแล้ว ขณะนี้ ที่ดอกเกเป็นตัวนำเสียชนเหนือเป็นตัวที่สองแบ็คเพลินที่สาม ลุยเซียนาที่สี่สีเพลินที่ห้าต่อเป็นวันเฮง นี่ทีโดเกเป็นตัวนำคู่กับแบ็คเพิร์ล เสียโชเหนือ นี่เสียโชเหนือเป็นตัวนำแบ็คเพิร์ลตัวที่สอง ทีโดเกที่สามซีโพลที่สี่ไฟอิงเฟเบิลที่ห้า ต่อไปเป็นวันเฮงน้องนารดาอัครเดช ที่โค้งไปสองออกทางตรง แบ็คเพิร์ลเป็นตัวนำนี่แบ็คเพิร์ลเป็นตัวนำ ลุยเซียนาที่สองเสียชอเหนือที่สาม นี่แบ็คเพิร์ลเป็นตัวนำลุยเซียนาเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีแล้ว นี่แบ็คเพิร์ลเป็นตัวนำอยู่ลุยเซียนาเริ่มแรงตรงกลางขึ้นมา นี่แบ็คเพิร์ลเป็นตัวนำลุยเซียนาที่สอง นี่แบ็คเพิร์ลเป็นตัวนำลุยเซียนาที่สอง ไฟอิงเฟเบิลที่สาม
อยู่ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
การ เช็คความเรียบร้อยอีกครั้ง โชคดีมอบหน้าที่กรรมการปล่อยมามอบที่กรรมการปล่อยมา
มาออกแล้ว คณะเดช เลิฟเลิฟเป็นตัวนำ แบ็คเพิร์นเป็นตัวที่สอง เสียโชเหนือที่สามลุยเซียนาที่สี่ไวโอมิงที่ห้าต่อไปเป็นวันเอง ขณะที่แบ็คเพิร์นเป็นตัวนำ เสียโชเหนือเป็นตัวที่สองลุยเซียนาที่สาม เลิฟเลิฟที่สี่วันเฮงที่ห้าต่อไปเป็นไฟอิงเฟเบิล ซีเพิร์นไวโอมิง ที่โค้งไปสามแบ็คเพิร์นเป็นตัวนำลุยเซียนาเป็นตัวที่สองเลิฟเลิฟที่สาม เสียโชเหนือที่สี่วันเฮงที่ห้าต่อไปเป็นไฟอิงเฟเบิล ซีเพลินบุกลินสตาร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรง แบ็คเพลินเป็นตัวนำลุยเซียนาเป็นตัวที่สอง เลิฟเลิฟที่สามไฟอิงเฟเบิลที่สี่ ขณะที่แบ็คเพลินเป็นตัวนำ ลุยเซียนาเป็นตัวที่สอง ไฟอิงเฟเบิลที่สาม นี่แบ็คเพลินเป็นตัวนำ นี่แบ็คเพลินเป็นตัวนำ ไฟอิงเฟเบิลเป็นตัวที่สอง นี่แบ็คเพลินเป็นตัวนำ ไฟอิงเฟเบิลเป็นตัวที่สองลุยเซียนาที่สาม ในความควบคุมการปล่อยม้าแล้ว
ย้ำนะครับมีม้าเบอร์หกนะครับสองสองยืนนั่งซองไม่เรียบร้อยผู้ขี่ เอาละครับเป็นหน้าที่ของกรรมการปล่อยม้าครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ จันฉายเป็นตัวนำคู่กับแบ็คเพลินแดนนี่บอยเป็นตัวที่สามเลิฟเลิฟที่สี่ไวโอมิงที่ห้า ขณะนี้แบ็คเพลินเป็นตัวนำ จันฉายเป็นตัวที่สองแดนนี่บอยที่สาม เลิฟเลิฟที่สี่ ไฟอิงเฟเบิลที่ห้าต่อไปเป็นไวโอมิง ที่โค้งไปสามแบ็คเพลินเป็นตัวนำ แดนนี่บอยเป็นตัวที่สองจันฉายที่สามจุกครูที่สี่ เลิฟเลิฟที่ห้าต่อไปเป็นบุ๊กลินสตาร์ไฟอิงเฟเบิลไวโอมิง ที่โค้งไปสองออกทางตรง แบ็คเพลินเป็นตัวนำจันฉายเป็นตัวที่สอง แดนนี่บอยที่สามจุกครูที่สี่ ขณะนี้แบ็คเพลินเป็นตัวนำจันฉายเป็นตัวที่สอง ขณะนี้แบ็คเพลินเป็นตัวนำ แดนนี่บอยเป็นตัวที่สองไฟอิงเฟเบิลที่สาม นี่แบ็คเพลินเป็นตัวนำ แดนนี่บอยเป็นตัวที่สองไฟอิงเฟเบิลที่สาม